ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับผมสวัสดีครั
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ หล่งลีครับ รับบทเป็นพี่ไนท์ครับ
เย้
สวัสดีครับ ผมอาร์มครับ รับบทเป็นไมค์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมม่อนนะครับรับบทเป็นพี่เปอร์ครับ
เย้สวัสดีครับผมภัคนะครับผมรับบทเป็นหมอกันฮะ
เย้
เย้
เย้เย้เย้มา
สวัสดีครับ ผมท้อปนะครับเป็นตั้มครับ
เย้
เย้
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมคริสม่อนครับ รับบทเป็นต้นกล้าครับ
เย้
ค่ะ เป็นไงบ้างเดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้ว
ครับ ก็เป็น EP สุดท้ายที่มันค่อนข้างไวมากๆนะ
ไวมาก
ไวมาก
ใจหายแวบเลย
วับวับแวบวับวับ
ใจหายแวบเลยคือแบบมันมาถึง EP สุดท้ายไวมาก
ใช่ครับ มันก็เป็นบทสรุปของทุกคู่
ครับ
นั่นแหละ ก็ผมเองก็ยังไม่ได้ดู
เออยังเรายังไม่ได้ดู
เซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์มากปกติเราจะได้ดูก่อน
ครับ
แต่ว่า
อันนี้
ไม่
พร้อมกัน
พร้อมกันเลย
ครับผม
ใช่
เอา feedback แต่ละคู่เป็นยังไงเอาจากแบบว่าพี่หล่งกับน้องอาร์มก่อนเหมือนว่าคู่เราจะเริ่มลงตัวแล้ว
ครับ
ครับผมก็ได้รับกระแสที่ค่อนข้างดีครับ ที่น้องอาร์มก็เหมือนต่างคนต่างช่วยผลักดันกันดีกว่าครับผมถึงแม้ว่าหล่งอาจจะเคยทำงานมาก่อน
ครับ
แต่พอมาเริ่มอะไรใหม่ๆเนี่ยก็เหมือนเรานับหนึ่งไปด้วยกันครับผมก็เป็นการนับหนึ่งที่ยังคงดีอยู่เสมอครับสำหรับหล่ง
น้องอาร์มเป็นไงครับ
ครับผมโอ้โหก็แน่นอนอยู่แล้วว่าชื่นใจอยู่แล้วว่าได้ feedback ต่างๆจากแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าแบบเล่นกับพี่ลงว่าแบบอาจจะมีแบบเคมีนู่นนี่นั่นเข้ากันได้บ้างก็มาจากแฟนคลับที่คอยแบบว่าพูดบอกมา
<laughs> support
support เราอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยรู้สึกว่าชื่นใจดีฮะครับ
อ่ะพี่ม่อนพี่ภัคอะไรยังไง มันแบบมันยังเหลืออยู่อีกหนึ่งอยู่แม่ยังไม่ปลื้มอยู่เลย
ครับผมก็เรียกได้ว่ายังเหลือปมให้มาแก้กันใน EP สุดท้ายวันนี้ฮะก็ดีใจครับที่มาถึงวันนี้แล้ว แล้วก็เป็นวันที่ทุกคนจะได้ดูพร้อมกัน
ครับ
ก็กระแสก็ดีครับ แล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบเปอร์กันนะครับเป็นตัวสร้างสีสันทำให้แบบว่าออกมาแล้วมีรอยยิ้ม
ใช่
ก็เป็นที่ฮือฮามาก เวลาเดินเข้ามาเรียกหมอ หมอครับหมอทุกคนก็จะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแหมคำพูดเขาแบบติดหู
เสียงนำมาแล้ว
ฮาซีนหวานของพวกคุณ
ผมว่าซีนหวานน่าจะฮือฮามากใน EP 10 ด้วยฮะ
นุ้ย
ครับผม
อุ้ยคุณ spoil ไหมเนี่ย
ผมให้เลย
ให้พี่ม่อนขายบ้างดีกว่าซีให้พี่ภัคแบบขายมาเยอะละให้พี่ม่อนขายบ้าง
ผมว่าในตัวละครเปอร์กับกันที่ทุกคนได้ดูมาตั้งแต่
ครับ
EP 1 จนถึง EP 9 เนี่ย
ครับ
อาจจะมองว่าส่วนมากแล้วเขาจะเป็นแบบว่าลูกกะล่อนแล้วก็แบบว่าดูไม่มีดราม่ามาก แต่ว่าพอมันขยับไปเรื่อยๆ ก็จะมีมุมที่แบบว่าเปอร์กับกันก็จะมีมุมที่ดราม่าด้วยใช่ครับก็อยากให้ไปติดตามเพราะว่าใน EP 10 เนี่ยกันกับแม่เปอร์ก็ยังไม่ได้เคลียร์กันให้มันกระจ่างก็จะเป็น EP ที่ต้องมาดูกันว่าจะขมหรือว่าจะหวานนั่นเอง
มันหวานแน่นอนละ
รู้ได้ไง
มันอาจจะขมต้นหวานปลาย
เฮ้ย
ติดตาม
พี่ดูแล้วเหรอ
พี่เล่นมาแล้ว
ยังไม่ดูแต่ว่าเล่นซีนนั้นมาเอง
เล่น
มาเล่นมา
โอ้โห
ก็ไม่นี่ไงผมถึงบอก
หรือว่าน้ำตาจะท่วมเหรอวันนี้
นั่นไง
บ้านะ
ก็ให้มันจบแบบดีๆหน่อยละกัน
ครับผม
มาคู่ friend zone บ้างดีกว่า
อุ๊ยอุ๊ย
เราจะข้ามเขตแดนกันได้หรือยังคะ
อ่ะผมบอกอย่างนี้นะ
ครับ
พี่ม่อนพี่พักเขายังมีปมให้แก้ใช่ไหม
ครับ
ของคู่เราไม่มีปมนะฮะ
เฮ้ย
รอสอดเลยครับ
เฮ้ย
รอสอดเลย
เพราะไม่มีปมไง
เราเล่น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 ก็อย่างที่บอกว่า EP นี้เป็นบทสรุปของคู่ผม
ครับผม
ใครลุ้นอะไรแล้วก็เดี๋ยว
เรียกได้ว่า
มารอดูกัน
คุณน้ำหยดลงหินหินจะก่อนหรือยังคะท็อป
คือตอนเนี้ยเป็นตอนที่ผมรอมานานมาก
อุ๊ย
เฮ้ย
เอาแล้วไง
เพราะแบบมันสักทีผมว่าไม่ใช่ทุกคนเอ้ย
มัน
ไม่ใช่แค่ผม
เออ
ไม่ใช่แค่ผมที่
ที่รอ
ลุ้นกับตั้ม
อือฮึ
เพราะว่าผมตัวผมเองที่ผมเล่นผมก็คิดเหมือนกันว่าทำไมมันซื่ออย่างงี้วะ
เออ
ซื่อจนบื้อนะฮะ
เราจะมีโอกาสเห็นมากกว่าจับมือกับฟังเสียงหัวใจอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อุ้ยตอนนี้ลองจับ
เออ
จับมือจับใจเลย
อ๋อจับใจจับใจ
ไม่นัดกันเลย
เรียกได้ว่าจะคุณจะแบบมีโอกาสข้ามหรือเปล่า
ผมว่าอยากให้ทุกคนไปติดตามครับแต่ว่าพวกเราที่เล่นมาแล้วอะไม่อยาก spoil เลยอะ
อุ้ย
ต้องมารอดูใครที่รอคู่ผมก็เดี๋ยวก็รอดูคืนนี้แหละครับ
ครับผม
เป็นไงคะพอแบบทำงานร่วมกันจนอาเรียกว่าวันนี้มันจะแบบส่งท้ายตัวละครกลับคืนสู่นิยายแล้วแบบมีอะไรยังไงอยากพูดกับตัวละครของเราไหม
ก็อยากจะขอบคุณพี่นายนะครับที่ทำให้หลงได้มีคนรู้จักเพิ่มขึ้นครับ แล้วก็ได้ให้หลงได้ไปใช้ชีวิตแบบวิศวะ ได้รู้จักความรักที่มันซื่อสัตย์ได้รู้จักความรักที่มันดีๆ แล้วต้องขอบคุณตัวน้องไม้เองด้วย
ครับ
ที่ส่งให้ความรักของครั้งนี้ของพี่ไนท์อ่ะมันค่อนข้างสมบูรณ์แบบครับถึงแม้ว่าตอนแรกๆมันอาจจะ
เล่นตัวหน่อย
นิดนึง
สำหรับไม้นะ
อาจจะมีอะไรที่ทำให้แบบว่าติดใจนิดหน่อย
ครับ
แต่ว่าพออะไรลงตัวแล้วเนี่ย ความรักมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะ
ใช่
มันก็พอแต่ปลายทางมันก็มีความสุขเหมือนกันแหละครับ
น้องอาร์มลาอยากบอกอะไรกับไมค์บ้าง
ครับก็จริงๆแล้วต้องขอบคุณไมค์เหมือนกันนะว่าเพราะว่าไมค์เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับตัวผมเองด้วย เพราะจริงๆแล้วในชีวิตผมอะผมก็ไม่มาเคยทำปากงุ้ยอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
อ่ะลองทำดูสิ
จนพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบแซวกันว่าแบบเออเนี่ยตอนซีรีส์ on น่ะตอนเล่นเรามานั่งดูเรา คือตอนเราเล่นน่ะ เราไม่รู้สึกว่าเราทำเลย แต่พอเรามานั่งดูกันอย่างเงี้ยก็แบบเอ๊ะทำอีกแล้วเอ๊ะฉากนี้ออกทำอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่า
เพราะว่าเราอยากทำปากนี้กับพี่หลงหรือเปล่า
มันก็อาจจะเป็นไปได้ นั่นแหละอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออต้องขอบคุณไม้ด้วยที่สลับอะไรใหม่ๆที่ตัวผมเองยังไม่เคยทำนะ จนได้ออกมาเป็นไม้ณจุดๆนี้ครับผม
อ่ะพี่ม่อนพี่พักยังไงพี่พักก่อนกับหมอกัน
อ่ะ
ครับผมก็สำหรับผมก็อยากขอบคุณหมอกันครับที่ ส่งผมให้ถึงจุดนี้ แล้วก็วันนี้ผมก็จะส่งหมอกันเข้าสู่นิยายแล้ว
อืม อืม
แต่ว่า ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ผมก็อยากขอบคุณพ่อเขตกับแม่แนทมากครับ
ครับ
ที่
ให้โอกาส
ให้โอกาสผมแล้วก็สร้างซีรีส์นี้ขึ้นมาครับ มันดีใจมากๆครับ แล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้ทุกคนได้ดูไปพร้อมเรา มันมาไกลมากครับ แล้วก็อยากขอบคุณ partner ครับ
ครับ
ขอบคุณพี่ม่อนฮะที่
ครับ
เดินมาด้วยกันแบบโอ้
นานละ
ตลอดเวลาที่เราเดินมาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทุกซีนที่เราเล่นด้วยกัน ก็ขอบคุณเปอร์ที่เข้ามาในชีวิตหมอกันครับ แล้ววันนี้ทุกคนก็ เรามาส่งหมอกันกลับตัวละครกัน ก็ขอบคุณมาก แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากครับที่คอย support DOCTOR'S MINE ของพวกเรานะฮะ ไม่ว่าจะเป็น ไทยนะครับหรือว่า international fans นะครับที่ always support us นะครับคือขอบคุณมาก ๆ ดีใจมาก ๆ วันนี้เราจะมาดูตอนจบไปพร้อมกัน แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีรอยยิ้มกับ DOCTOR'S MINE ครับ
พี่ม่อนล่ะค่ะ
ก็สำหรับผมนะครับก็
ครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับที่ให้โอกาสผมให้โอกาสน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้เข้ามาแสดงในซีรีส์เรื่องนี้นะครับถ้าไม่มี ผู้ใหญ่ผู้กำกับนักเขียนบทพี่ๆตากล้องทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้าก็ไม่มีทางที่จะเกิดซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นนะครับในสำหรับตัวเปอร์เองก็เป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนพี่เป็นเหมือนน้องของผมก็ทุกวันผมก็ใช้ชีวิตร่วมกันกับเขาทั้งหัวเราะทั้งเสียใจทั้งร้องไห้ผมคิดว่าเปอร์ก็จะเป็นตัวละครหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยจดจำเขาไปแล้วก็มีความทรงจำดีๆร่วมกับเขานะครับก็ขอบคุณด้วยครับ
ครับ
อ่ะสำหรับคิดมอนล่ะสำหรับตั้มกับต้นกล้าที่แบบว่ามาเพิ่มสีสันในเรื่องนี้
จะบอกว่า เป็นอะไรที่ไวมากครับเหมือนผมกระพริบตาแล้วเหมือนว่า มันตอนที่10แล้วอะ
อืม
ผมอยากขอบคุณทุกคนเลยครับทั้งเบื้องหลังและเบื้องหน้าพ่อเคนแม่แนทแฟนคลับทุกคนครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า DOCTOR'S MINE เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆครับแล้วก็อยากขอบคุณตั้มด้วยครับถ้าผมไม่ได้เล่นเป็นตั้มผมไม่รู้ว่าทุกคนจะได้เห็นผมในเวอร์ชันนี้หรือเปล่าด้วย
อืม
ขอบคุณมากครับ
ครับ
นั่นแหละค่ะ
สำหรับผมนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณพี่ๆนักแสดงทุกคนเลยครับที่ยืนอยู่ข้างหน้าแล้วก็ที่ยังไม่ได้มา แล้วก็ขอบคุณเบื้องหลังนะครับพ่อแนท เอ้ยพ่อเขตแม่แนทเป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
โอเค ใจเย็น
อ่า
อ่าหลอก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 
สำหรับผู้จัดทุกคนนะครับแล้วก็แฟนๆนะครับไม่ว่าจะเป็น international fan หรือว่าไทยแฟนนะครับ
อืม อืม
ก็ที่คอย support พวกเราแล้วก็ขอบคุณที่คอยจับมือพวกเรา พี่ๆอ่ะจับมือพวกเราแบบ
อืม
ก้าวสู่อุปสรรคทุกอย่างในการถ่ายหรือว่าตอนที่ยังไม่ได้ถ่ายออกงานอะไรก็แล้วแต่ครับ ขอบคุณมากๆครับ
ครับ
เรียกว่าวันนี้ก็มีแฟนๆมาเนอะแบบว่าวันนี้จะต้องมีโชว์ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ๆแน่นอนครับมันมีเซอร์ไพรส์ที่เราเตรียมไว้ให้แฟนๆได้เห็นแน่นอนอยู่แล้วครับ
นี่ ครับผม
ครับ
จะเป็นแบบโชว์ของคู่แต่ละคู่ด้วยไหมมีโอกาสไหม
มีโอกาสแน่นอนใครที่อยู่ตรงนี้
แน่นอนครับ
ครับ
มีโอกาสแน่นอนครับ
แน่นอนครับ
แน่นอนครับ
เออเรียกว่าแต่ละคู่จะมาแบบไหน spoil โชว์คู่ของแต่ละคนหน่อยสิ ให้แบบสามคำก็ได้ค่ะพี่หลง คู่เรามันจะมาแบบแนวไหน
ตามซีรีส์ครับ
เอ้ยโอเค
ครับผม
อ่ะพี่ม่อนล่ะ spoil สิ
ผมอะครับ
กำลังเลยกำลังคิดเลย
กำลังคิดเลยเมื่อกี้ สนุกมากแล้วกัน
สนุกมาก
อ่ะพี่ท็อปล่ะ
อ่ะ
เพื่อนหรือเปล่า
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้โห
แล้วสรุปเป็นเพื่อนหรือเปล่า
เพื่อนอยู่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปลุ้นในซีรีส์ดีกว่า
ต้องรอดูต้องรอดูต้องรอดู
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะให้แบบขอบคุณแฟนๆที่สำหรับซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็เดี๋ยววันนี้มันก็จะแบบคนที่ไม่ได้มาในงานวันนี้อยากให้ฝากแบบช่วยกันแบบปั่นเทรนด์แล้วก็ชมสดหรือว่าไปชม uncut ด้วยพี่หลงค่ะ
ครับผมก็ หลงอยากจะขอบคุณจริงๆนะครับแบบขอบคุณมากๆเลยถึง ทั้งแฟนชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะครับที่ support เรามาโดยตลอดตั้งแต่ EP เริ่มตั้งแต่ teaser
ครับ
จนถึงวันนี้เป็นวันสุดท้ายของตัวละครในทุกๆตัวในซีรีส์ DOCTOR'S MINE ครับอยากขอบคุณจริงๆ ถ้าไม่มีแรง support จากทุกคนเนี่ยก็ หลายๆ คนก็คงไม่ได้เห็นความน่ารักของแต่ละคู่ในเรื่อง ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ ก็ มันเป็นอีกแรงกำลังใจหนึ่งที่ทำให้หลงแล้วก็น้องๆพี่ๆทุกคนเนี่ยมีกำลังใจในการที่แบบว่าอยากใช้ชีวิตต่อในวงการนี้ ดีกว่า
ไปกันต่อ
แล้วก็ แต่สุดท้ายมันผมอยากหาคำที่มันมากกว่าคำว่าขอบคุณแต่มันไม่มีแล้วอะมันแบบ
Thank you พี่ thank you
thank you อะไรครับเนี่ย
ขอบคุณนะ
ครับผมจะขอบคุณจริงๆครับที่เอ็นดู พี่ไนท์แล้วก็น้องไมค์จนถึง EP สุดท้ายครับ ขอบคุณมากๆครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
เอาเลย
แต่ขอบคุณไว้ก่อน
ขอบคุณก็คือพูดไว้ก่อนเลย
พูดไว้ก่อน
นะพูดไว้ก่อนเลย
ก่อนเดี๋ยวก่อนเอง
เดี๋ยวไม่
อ่ะฝากให้แฟนๆช่วยปั่นแท็กหน่อย อ่ะน้องอาร์มฝากหน่อย
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เวลาเดิมนะครับผม4ทุ่ม45เริ่มปั่นเทรนใน X ได้เลยนะครับ ช่วยช่วยกันนะปั่นเทรนด้วยกัน
ครับผม
ใช่ครับ
ครับผม
ฝาก inter fan หน่อยไหมคะ
ครับ
ครับผมก็ thank you so much for always supporting DOCTOR'S MINE นะครับผมก็ we so appreciate that you support us and play trend like 9 weeks, and this is the last week that we gonna play 10 together, so play trend on X together, and thank you very much for everything. Thank you for your gift. Thank you for supporting. ขอบคุณมากครับ And we not end here, so we have a fan meeting. Just stay tuned for the fan meeting and you can come join every country that we go, and thank you so much ครับผม
ครับ
ครับ
เรียกได้ว่ามันก็เทรนดีมาตลอด week นี้เผื่อจะส่งท้ายหน่อยไหมมีแบบบนบานขออะไรกันบ้างไหม
ไม่บ่นนะฮะ ไม่นอนเลย
ไม่นอนเลย
ไม่นอน
วันนี้ว่าไม่นอนเลย
ก็คือจะนั่งปั่นกันเลย
ถ้าเกิดมันแบบอยู่ในระดับที่พอใจจะมีอะไรแบบ spoil แฟนบ้างไหม
ก็เอาอย่างนี้ดีกว่า พวกเราก็เดินมาถึงวันรับปริญญากันแล้วนะครับผมถ้าสมมุติว่าเทรนไปถึง
ครับ รับปริญญา ครับผม
อันดับเท่าไหร่ดีวันนี้
เอา
มองกันไว้
โอ้โห
โหจริงๆผมไม่หวังอะไรมากเลยนะ
ขอเป็นเลขเดียว
ขอเป็นเลขเดียว
เลขตัวเดียวเลขตัวเดียว
เลขตัวเดียว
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 ถ้าพวกเราได้เลขตัวเดียวครับ
ครับผม
พวกเราก็จะดีใจมาก
อ่า
ครับผมทุกคนจะได้รับ
แล้วเราจะ
ทุกคน
ความดีใจ
ได้ความภาคภูมิ
ก็ได้รับความ
ไหน
มีแน่นอนครับ
มีแน่นอน
คือจะบอกว่าทีมงานเตรียมไว้หมดแล้ว
แน่นอน
ใช่
ทุกรูป spoil มีหมดแล้วฮะ ก็ถ้าเลขตัวเดียวปั๊บ
ก็คือลง
ปั๊บ
รูปหลุดปุ๊บเลย
เลย
รูปไข่รูปพี่มอน
รูปหลุด รูปหลุด
มีรูปทุกคนเลย
รูปหลุด
ไม่ถึงรูปพี่
รูปหลุด
รูปพี่มีแน่นอน
หลุดไหม
หลุดแน่นอน
หลุด
ครับผม
โอเค ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคร
ครับ
เช่นกันนะครัับ
บ
ครับ
ขอบคุณครับ
วิดีโอ บ๊ายบาย เออซ้อนกันไปขี่ซ้อนไปซ้อนสามไปข้างหลัง ไปจ้า โอเคจ้าลงมาจ้า